ได้ตามปกติเหมือนคนอื่นทั่วไป อันนี้ก็สามารถเข้าสู่มาตรการที่ 5 นี้ได้นะครับ ก็คือชำระ ไม่เกิน 2 ปีนับแต่วันไกล่เกลี่ยสำเร็จ ส่วนลูกหนี้ที่มี
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหกรรมรับรู้การไกล่เกลี่ยนะครับสำหรับลูกหนี้แก้ไขปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งมาตรการการช่วยเหลือจากภาครัฐนั่นเองครับ
นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีขออภัยค่ะ 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าเยี่ยม สินเชื่อส่วนบุคคล ตรงนี้ค่ะก็จะได้รับการเจรจากไกล่เกลี่ยหาทางออกที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ซึ่งสอบถาม เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ
ขอให้ทุกท่านได้ปรบมือต้อนรับท่านประธานพร้อมคณะด้วยครับ
การแสดงต้อนรับท่านประธานไว้ด้วยนะคะซึ่งทุกท่านจะได้พบกับการแสดงจากทาง
ท่านสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้ให้เกียรติประจำจุดโพเดียมด้านบนเวทีครับเพื่อกล่าวต้อนรับท่านประธานและผู้ร่วมงานมหกรรมในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดแพร่ พี่น้องสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ในนามของผู้บริหารจังหวัดแพร่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน และคณะซึ่งเดินทางมาเป็นประธานในพิธีงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 จังหวัดแพร่ในวันนี้ จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือตอนบน มีจำนวนการจ้างงาน 196,000 รายเศษ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และจากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติ ปี พ.ศ. 2567 จังหวัดแพร่มีหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ประมาณ 401,000 บาทเศษ เมื่อเทียบกับข้อมูลที่ได้มีการจัดเก็บช่วง 3 ปีย้อนหลัง หนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนของจังหวัดแพร่มีแนวโน้มที่สูงขึ้น แต่สวนทางกับรายได้ของประชากรในจังหวัดแพร่ที่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง จังหวัดแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น กระผมและชาวจังหวัดแพร่ขอประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเยือนจังหวัดของคณะผู้จัดงานเป็นอย่างดี และขอให้ท่านได้รับประโยชน์ตามที่ท่านมุ่งฝันและตั้งใจมาร่วมงานนี้เช่นกันขอท่านขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านสมชัยมากๆเลยนะครับ
พลตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดจังหวัดแพร่ ภาคีเครือข่าย สถาบันการเงิน พี่น้องอาสาสมัคร และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ กับผมในการจัดงานในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 36 นะครับของ ปี 2568 นะฮะ ตามที่รัฐบาลเองมีนโยบายสำคัญที่ มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของพี่น้องประชาชนอย่างเป็นระบบ และก็มีนโยบายให้ทุกภาคส่วนบูรณาการการทำงาน เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกัน กระทรวงยุติธรรมเราเองก็มีบทเสนอแก้ไขกฎหมายล้มละลายอยู่นะครับ นอกจากนั้นกระทรวงยุติธรรมเราเองคำพิพากษามาแล้วนะครับ ไกล่เกลี่ยในชั้นหลังศาลมีคำพิพากษา นี่คือบทบาทสำคัญของกระทรวงยุติธรรมได้นำเข้ามาช่วยเหลือจัดการ นอกจากนั้นเองกระทรวงยุติธรรมได้เล็งเห็นความสำคัญว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินมันต้องจัดการทางระบบนะฮะ ในปีที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมได้ รับมอบนโยบายจากรัฐบาลในการจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 1 ซึ่งมีลูกหนี้เข้าสู่โครงการค่อนข้างเยอะเป็นจำนวนมากนำมาสู่ความไว้วางใจของรัฐบาล มอบให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินการในปีที่ 2 ซึ่งในปีที่ 2 นี้กระทรวงยุติธรรมได้ปรับรูปแบบการจัดมหกรรมเป็น 3 รูปแบบสำคัญด้วยกัน รูปแบบที่ 1 คือรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบอีเวนต์เหมือนการจัดงานในวันนี้น ซึ่งกระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี และกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน โดยครั้งแรกเนี่ยเรามีการ kick off ที่กรุงเทพสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้ 2,140 ราย เป็นทุนทรัพย์รวมกว่า 172 ล้านบาท ซึ่งมีสถาบันการเงินเข้าร่วมงานในวันนี้ได้แก่ 1 กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา พลตำรวจโท พัฒนวุฒิ อังคณาวิน ท่านประธานในพิธีได้กรุณา ให้เกียรติเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 จังหวัดแพร่ พร้อมมอบนโยบายสำคัญในการบริหารจัดการหนี้สินในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ราชการจังหวัดแพร่ที่เคารพ ท่านธีรยุทธ์แก้วสิงห์รองอธิบดีและผมนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มลูกหนี้ ลูกหนี้ต้องมีเกียรติแต่เราจะต้องใช้หนี้นะครับวันนี้ขอประชาสัมพันธ์ไปดังๆเลยนะครับ การจัดมหกรรมแก้หนี้ปีที่2ในครั้งนี้เนี่ย เป็นนโยบายของรัฐบาลที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเหมือนกับครอบครัวตัวเองจริงๆนะครับดูแลแบบครอบครัวนะบริการดุจญาติมิตรนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลครับถึงแม้ว่าท่านมีหนี้สิน ถ้าท่านตั้งใจใช้หนี้ ไม่ต้องกังวลครับรัฐบาลนะครับจะดูแลท่านอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงยุติธรรมครับภายใต้การบริหารงานของท่านพันเอกทวีสอดส่องจะดูแลท่านเหมือนครอบครัวเราเองจะไม่ทอดทิ้งกลุ่มลูกหนี้กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้กยศ ลูกหนี้ภาคการเกษตรภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมหรือหนี้ครัวเรือนรวมตลอดถึง หนี้นอกระบบที่ท่านผู้ว่าได้คุยกับผมนะปรารภเรื่องหนี้นอกระบบหนี้นอกระบบก็เช่นเดียวกันครับเราก็จะแก้ ถ้าประเทศไทย มีผู้ว่าอย่างนี้ผมมั่นใจครับพี่น้องจะมีความสุข รัฐบาล หนี้ครัวเรือนเนี่ยมีแนวโน้มจะมากขึ้น รายได้มีแนวโน้มลดลงเพราะฉะนั้น แน่นอนครับต้องหาเงินมาชดใช้ให้ได้แต่เงินที่จะได้มานั้นต้องถูกต้องตามกฎหมาย และผมก็ให้คำมั่นนะครับในฐานะที่ผมเป็นหนึ่งในรัฐบาลผมว่าเลิกได้แล้วครับ เลิกได้แล้วครับระเบียบราชการที่มาตัดทอน บั่นทอนขวัญกำลังใจในการทำมาหากินให้เลิกถ้าไม่ฉะนั้นเราก็จะเพิ่มรายได้ ฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำยากครับ แต่จะยากหรืออย่างง่ายถ้ามีผู้ว่าอย่างท่านสมชัยเนี่ยผมมั่นใจว่าจังหวัดแพร่แก้ได้ครับพี่น้องนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับทุกท่านนะครับที่มาช่วยให้กำลังใจพี่น้องในกลุ่มลูกหนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 จังหวัดแพร่ในวันนี้ และขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ปราศจากหนี้สินมีแต่เงินพอกพูนนะครับ ร่างกายแข็งแรงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงและยังขอให้ท่านยังอยู่บนเวที 3 2 1 เชิญค่ะ
3 2 1 เชิญครับ
เสียงปรบมือให้ทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ เรียบร้อยดีแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีค่ะทางด้านล่าง เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปนะคะ กดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ กดไลค์ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบพระคุณ
ถ่ายด้วยให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านได้สัมภาษณ์บริเวณจุดถ่ายภาพครับ
ค่ะและพิธีเปิดในช่วงเช้าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับรถ
ครับต้องนำเรียนครับวันนี้เป็น งานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดแพร่ ครั้งนี้เป็นการจัดในระบบ อีเวนต์นะครับครั้งที่ 36 มหกรรมแก้หนี้ต้องเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับความจริงว่า พี่น้องประชาชนประสบปัญหาหนี้สินเยอะมากนะครับ มีภาวะหนี้สินไม่ว่าจะเป็นหนี้สินกยศ หนี้สินภาคการเกษตร อุตสาหกรรมภาคครัวเรือน มีค่อนข้างจะเยอะรวมถึงหนี้สินนอกระบบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลไม่อาจนิ่งนอนใจได้ครับ จึงได้มีนโยบายนะครับ แก้ปัญหาหนี้สินทั้งระบบนะครับ และได้มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมนะครับ โดยท่านพลเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นเจ้าภาพหลัก และก็มอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ซึ่งวันนี้เราได้มีรองอธิบดีท่าน ธีรยุทธ แก้วสิงห์ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับกรมบังคับคดีก็มีผู้ตรวจมาด้วยวันนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาหนี้สิน อย่างเป็นระบบนะฮะบูรณาการแล้วไม่ให้พี่น้องประชาชนกลุ่มนี้กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีก ตอนนี้การ มหกรรมวันนี้นะครับเป็นการจับในรูปแบบอีเวนต์ ผมต้องชื่นชมนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสมชัย ท่านเป็นผู้ว่าที่เป็นหัวใจประชาชน ผมมั่นใจครับว่าการหนี้สินของชาวจังหวัดแพร่เนี่ยต้องได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูแลพี่น้องดีอยู่แล้วนะครับต้องการให้แก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยทั้งระบบจริงๆทำทุกมาตรการเพื่อไม่ให้พี่น้องกลับมาเป็นหนี้ใหม่ และจะส่งเสริมให้พี่น้องมี อาชีพมีงานทำรายได้มากขึ้น แต่ทุกนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะเป็นรูปธรรมหรือไม่เป็นรูปธรรมต้องยอมรับว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมีส่วนผลักดันเป็นอย่างยิ่งวันนี้ท่านผู้ว่าสมชัยซึ่งเป็นหัวใจประชาชนเนี่ยท่านมาดูสังเกตการแล้วเห็นปัญหาซึ่งท่านก็เล็งเห็นอยู่แล้วว่ามีปัญหาอะไรของชาวจังหวัดแพร่เพราะฉะนั้นจากนโยบายท่านผู้ว่าเองที่ท่านต้องการดูแลประชาชนของท่านรวมถึงนโยบายรัฐบาลก็มั่นใจว่าการแก้ปัญหาหนี้สินเนี่ย จะแก้ไขได้อย่างยั่งยืนแน่นอนครับ อย่างนี้ครับก็อยากจะนำเรียนนะครับ พี่น้องที่ประสบปัญหาหนี้สินเนี่ย ท่านอย่าอายครับ ลูกหนี้ ก็มีเกียรติเหมือนกัน ลูกหนี้ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ การจัดงานมหกรรมแก้หนี้เนี่ยนอกจากจัดในรูปแบบอีเวนต์อย่างนี้แล้วนะครับบูรณาการทุกภาคส่วนมาร่วมกันนะครับเรายังมีการ ปรับปรุงหนี้สินผ่านระบบออนไลน์โดยเฉพาะหนี้สินกยศ ท่านสามารถเข้าไปในออนไลน์ได้เลยนะครับไปแก้ปัญหาหนี้สินเกี่ยวกับกยศ นอกจากนี้แล้วทุกๆวันทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับเรามีการจัดมหกรรมแก้หนี้ เข้าไปที่ยุติธรรมจังหวัดได้เลย เรา walk in เข้าไปเลยครับว่าเรามีหนี้สิน เราตราบใดที่มีถือบัตรประจำตัวคนไทย ถ้าท่านเป็นคนไทยไม่ต้องกังวลครับเดินถือบัตรประจำตัว13หลักเนี่ยเดินไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดแล้วบอกว่าเราเป็นลูกหนี้อยากจะให้ยุติธรรมจังหวัดช่วยเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้สินและยุติธรรมจังหวัดนั้นๆเนี่ยนะครับก็จะบูรณาการไม่ว่าจะเป็น บังคับคดีจังหวัดนะครับ จะช่วยเหลือท่านประสานงานเจ้าหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินอะไรแล้วแต่ท่านจะได้รับการแก้ไขทันทีนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราสามารถแก้ ปัญหาหนี้สินนะครับ กลุ่มลูกหนี้ที่ได้ประโยชน์เนี่ยประมาณ 132,000 ราย เมื่อปีที่แล้วนะครับ ทุนทรัพย์ประมาณกว่า 24,000 ล้านบาทนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะลูกหนี้กลุ่มกยศเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราสามารถจัดโครงสร้างบัญชีใหม่เนี่ยถึง3,600,000 บัญชี แล้วมีลูกหนี้เนี่ยได้รับประโยชน์ถึงเกือบ3 ล้านคนเลยนะครับ ลดปัญหาหนี้สินได้กว่า 56,000 ล้านบาท ปลดผู้ค้ำได้กว่า 50,000 ได้กว่าเกือบ 3 ล้านคนนะครับ เมื่อปีที่แล้วครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลมีความมั่นใจว่าการจัดมหกรรมแก้หนี้ปีที่2เนี่ยผลงานจะดีกว่าเดิม และมีระบบที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกหนี้มากกว่าเดิมครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ครับ